ครับเอาละครับมาตามที่อีกสถานการณ์หนึ่งครับซึ่งวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติเรามีบรรยากาศนะครับของประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกเองซึ่งมีท่านหนึ่งนะครับที่ตั้งใจเก็บสะสมสิ่งของมีค่าที่สื่อถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาอย่างด้วยความตั้งใจจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันครับ ไปที่พิพิธภัณฑ์บัญชาครับของคุณบัญชาวาจาสุวรรณอยู่บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ดทับสี่ นะครับตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกหากพูดถึงที่นี่แล้วเนี่ยคนจังหวัดพิษณุโลกและส่วนของภาคเหนือตอนล่างเนี่ยจะได้ยินกิตติศัพท์ของคุณบัญชาวาจาสุวรรณกันอย่างต่อเนื่องแล้วว่าเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีสะสมพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จ พระมหาชนกาธิเบศรนะครับภูมิมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี หาชมได้ยากในปัจจุบันกว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน ชิ้นจัดแสดงไว้ในห้องพอเพียงมีทั้งสิ่งพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์หลายชิ้นโดยเฉพาะภาพพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เสด็จพระราชดำเนินพร้อมกับในหลวงรัชกาลปัจจุบันที่หาชมได้ยากแล้วในปัจจุบันนี้แหละครับ
ค่ะทางด้านของคุณบัญชานะคะก็บอกว่าเป็นผู้ที่ชื่นชอบสะสมหนังสืองานพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นอย่างมากโดยจะหาเก็บจากตามร้านรับซื้อของเก่าบ้างบางชิ้นก็ได้เก็บจากคนที่เขาเอาไปทิ้งทิ้งขว้างๆไว้ทั่วไปนะคะนำมาเก็บสะสมมากขึ้นเรื่อยๆจึงได้นำมาใส่กรอบทำห้องเก็บไว้โดยเฉพาะเรียกว่าห้องพอเพียงตามคำสอนของพระองค์ท่านสำหรับภาพที่ประทับใจมากที่สุดก็คือภาพประวัติศาสตร์ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินมาที่จังหวัดพิษณุโลกจำนวน สิบสาม ครั้งด้วยกันค่ะแล้วก็เสด็จพระราชดำเนินในอีกหลายจังหวัดในพื้นที่ของภาคเหนือเพื่อให้เยาวชนรุ่นลูกรุ่นหลานได้มาศึกษาภาพประวัติศาสตร์แล้วก็ศึกษาพระราชกรณียกิจของทั้งในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงสอนงานในหลวงรัชกาลปัจจุบันโดยหากชมในแต่ละภาพแล้วจะเกิดความรักในทั้งสองพระองค์นะคะและหากเยาวชนคือประชาหรือประชาชนท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปชมได้ที่พิพิธพิพิธภัณฑ์บัญชาตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ครับถ้าท่านผู้ใดสนใจนะครับนอกจากนี้ยังมีโปสเตอร์หนังเก่าๆนะครับสำหรับคอหนังสมัยเก่าที่ยังเป็นสีน้ำมันอยู่นะครับถ้าเกิดหาไม่เจอจริงๆเข้าไปนะครับที่เพจพิพิธภัณฑ์บัญชานะครับก็สามารถจะมีเส้นทางการเดินทางหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อคุณบัญชาวาจาสุวรรณครับหากจะเดินทางไปเที่ยวหาที่พิพิธภัณฑ์บัญชากันละครับ